ใครว่าไม่ดังแบมแบมGOT7คือผู้ชายเพียงคนเดียวที่หลุยส์ วิตตองเลือก ปังแบบฉุดไม่อยู่แล้วตอนนี้สำหรับศิลปินหนุ่มระดับโลกอย่างแบมแบม กันพิมุก ภูวกุล หรือแบมแบมGOT7 ก่อนหน้านี้แบมแบมได้ปล่อยผลงานเพลงเดี่ยวออกมาให้ได้รับชมกันแล้ว ซึ่งผลงานชิ้นนี้เจ้าตัวนั้นตั้งใจทำมากเพื่อให้แฟนๆได้ชมสิ่งที่พิเศษที่สุด แถมเจ้าตัวยังบอกอีกด้วยว่าโควิดซาเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวบินกลับไทยทันที และเมื่อเช้าที่ผ่านมา 7 ตุลาคม แบมแบมก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับทั่วโลกอีกครั้ง เมื่อแฮชแท็กหลุยส์วิตตอง x แบมแบมขึ้นเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่ง หลังจากที่แบรนด์หรูระดับโลกอย่างหลุยส์วิตตอง ได้ปล่อยภาพของแบมแบมผ่านอินสตาแกรม โดยแบมแบมเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวจากทั้งหมด 17 คนดัง งานนี้ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับกรี๊ดและภูมิใจในตัวแบมแบมเป็นอย่างมากเลย แถมยังบอกอีกด้วยว่าลุคนี้แบมแบมนั้นหล่อขึ้นมาก